สวัสดีครับหนึ่งในคำถามยอดนิยมของคนที่กำลังจะเข้าสอบเซอร์ของ Mikrotik นะครับก็คือ Mikrotik คิดคะแนนข้อสอบอย่างไร ตอนเราเจอข้อสอบที่เป็น multi choice เนี่ยเราควรตอบเกินเอาไว้ก่อนถึงจะดี หรือตอบขาดเอาไว้ก่อนถึงจะดี หรืออะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็จะมาเปิดเผยวิธีการคิดคะแนนข้อสอบของ Mikrotik อย่างแรกเรามาดูข้อสอบของ Mikrotik ก่อนว่าหน้าตายังไงนะครับ อันที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยจะเป็นข้อสอบของ Mikrotik ที่เป็นข้อสอบ example นะครับ ทุกคนสามารถจะลองสอบดู โดยการเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกในเว็บ Mikrotik เลยนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยไปที่เมนูด้านซ้ายMy Training Section ตรงนี้นะครับพอกดปุ๊บ ก็จะมี My Try Example Test นะครับ คะแนนสอบตรงนี้ไม่มีผลกับการสอบจริงนะฮะ เป็นข้อสอบตัวอย่างที่ Mikrotik ทำขึ้นมาให้ดูว่าหน้าตาของ Mikrotik ข้อสอบเป็นยังไง เวลาเราไปเจอข้อสอบเนี่ยจะได้ไม่ตกใจหรือตื่นสนามนะครับ ซึ่งข้อสอบก็จะมีแบ่งคำตอบ วิธีการตอบคำตอบเนี่ยก็มีเป็น 3 อย่างด้วยกัน อย่างเช่น อันแรกเป็น single choice นะครับ ก็คือเลือกได้ข้อเดียวสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือเป็นกลมๆนะครับเวลาเราติ๊กอันหนึงอีกอันอื่นก็หายนะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นข้อสอบแบบ true or false อันนี้จะเลือกข้อคำตอบได้แบบ 2คำตอบไม่ true ก็ false นะครับ ส่วนอันที่ 3 อันเนี้ยเป็นอันที่หลายคนลำบากใจ ก็คือเป็นเขาเรียก multi choice ก็คือถ้าเกิดคุณเจอ multi choice เนี่ยอย่างแรก มันจะเป็นอะไรที่ มีคำตอบมากกว่า1นะครับ เคยมีคนถามเหมือนกันก็คือแบบบางทีเราไปเจอข้อสอบอันที่เราดูแล้วน่าจะมีคำตอบที่ถูกต้องอยู่แค่คำตอบเดียวแต่มันเป็น multi choice ผมบอกอย่างนี้ฮะ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในเทรนเนอร์แล้วก็เป็นคนออกข้อสอบ นะครับ ข้อสอบเวลาเขาออกเนี่ยเขาจะไม่ได้มีบอกว่าข้อนี้เป็น single choice multi choice หรืออะไร แต่ว่าเขาจะให้ เทรนเนอร์เนี่ยใส่คำตอบลงไปแล้วไปติ๊กว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊ก 2 อันมันก็จะออกมาเป็น multi choice เองอัตโนมัติ ดังนั้นถ้าเป็นสี่เหลี่ยมหรือ multi choice แปลว่ามีข้อสอบที่ถูกต้องมากกว่า 1 คะแนน มากกว่า 1 คำตอบแน่นอน คราวนี้เรามาดูวิธีการคำนวณคะแนนข้อสอบกันนะครับ ข้อสอบ Mikrotik เนี่ยปัจจุบันจะสอบกันอยู่ที่ 25 ข้อนะครับ โดย Mikrotik จะให้เวลา 1 ชั่วโมง 25 ข้อถ้าทำถูกต้องทั้งหมดก็จะ 100% ถูกไหมฮะ เราต้องการคะแนน 60% เพื่อที่จะสอบผ่าน ครับ คราวนี้ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ ถ้าเราเอา 25 มาหาร100เนี่ย เราจะนึกว่าข้อหนึ่งจะได้ 4 คะแนน ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่นะครับ คือข้อสอบของ Mikrotik เนี่ยจะมีข้อที่ง่ายและข้อที่ยากสลับกันไป ดังนั้นข้อที่ง่ายก็จะมีคะแนนน้อยหน่อย และข้อที่ยากก็จะคะแนนเยอะหน่อย คราวนี้การสอบเนี่ยอย่างที่บอกฮะ ถ้าเกิดเป็น ข้อแบบตอบอันเดียวคือเป็นคำตอบใดคำตอบหนึ่งหรือ true or false เนี่ยก็ง่ายนะครับ ก็คือตอบถูกก็ได้คะแนนข้อนั้นไปเลย และถ้าตอบไม่ถูกก็ไม่ได้คะแนนข้อนั้นไปเลย แต่จะมีข้อที่เป็น multiple choice นะครับ อันนี้จะแตกต่างกันอ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะครับ สมมุตินะฮะข้อนี้มี ตัวเลือก 10ตัวเลือกอยู่ทั้งหมด 5 ตัว เป็นตัวที่ถูกต้องสมมุติติ้งต่างนะว่าเป็นตัวที่ถูกต้อง 3 และไม่ถูกต้อง2นะครับวิธีการคิดคะแนนของ Mikrotik ก็คืออย่างนี้ฮะสมมุติข้อนี้ได้มีคะแนนสัก3 point เขาก็จะเอาข้อที่ถูกเนี่ย3ข้อไปหาร3 point ก็ตกว่าไอ้ข้อที่ถูกเนี่ยถ้าเราตอบถูก 1 ข้อนะครับเราจะได้1 point หรือ 1 คะแนน แต่ถ้าเกิดแล้วก็ขณะเดียวกันข้อที่ผิดมี 2 ข้อใช่ไหมครับก็จะเอา 2 ไปหาร3 point ก็จะตกข้อละ 1.5 point แปลว่าถ้าเกิดเราตอบผิดเราจะโดนลบ 1.5 นะครับดังนั้น ลองมองง่ายๆฮะมันถูก 3 ใช่ไหมได้3 point ผิด2ไอ้2เนี่ยก็ลบไปข้อละ 1.5 ดังนั้น ถ้าเกิดเราติ๊กทุกข้อเลย เราก็จะได้คะแนน3 point และก็หักไปด้วยอีก3 point ใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติข้อไหนมีข้อที่ถูกต้อง 2 ข้อ แต่ข้อที่ผิด 3 ข้อ ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณตอบถูก 1 ข้อก็จะเป็น 1.5 point แต่ถ้าเกิดตอบผิดก็จะเป็น1 point ถูกไหม นะครับดังนั้น ก็จะมีเทคนิคการทำข้อสอบอยู่อันหนึ่งก็คือ ในกรณีเป็นข้อสอบ multi choice เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่แน่ใจเราแน่ใจว่าข้อนี้ถูกติ๊กข้อนั้น ถ้าเราไม่แน่ใจ อาจจะแนะนำไม่ต้องติ๊กก็ได้ครับ ก็เอาคะแนนที่แบบชัวร์ๆเนาะว่าได้แต่ต้อง อย่าใช้เทคนิคนี้หลายข้อนะครับ เดี๋ยวคะแนนมันจะไม่ถึงเกณฑ์เอา โอเค นะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้น่าจะตอบ คำถามยอดนิยมอันหนึ่งที่หลายคนอยากรู้นะครับ ก็คือการคิดคะแนนของ Mikrotik แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดชอบเนื้อหาเกี่ยวกับ Mikrotik หรือกำลังศึกษา Mikrotik นะครับ ผมแนะนำ ให้ subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ไป alert เนาะอย่าลืมติ๊กไอตัวกระดิ่งด้วย แล้วก็มีแฟนเพจMikrotik Tutorial นะครับ มี Facebook Group Mikrotik Tutorial กรณีที่แบบเราค้นหาข้อมูลแล้วเราเจอปัญหาเราได้มีเพื่อนคุยเนาะมีแหล่งให้ติดตามข้อมูลและถ้าเกิดอยากจะคุยไลน์กันนะครับ ก็มี Line Open Chat Mikrotik Tutorial เช่นกัน โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ